ตอนนี้มันตี 5นะตี 5 41 นาที ก็ไปอีกสักคลิปหนึ่งก็พอนะ ก่อนที่จะไปบิณฑบาตเช้าเนี่ย มันไปเช้ามากมันก็ไม่มีคนใส่หรอก ไปเช้ามากไปบิณฑบาตตอนเช้า ใครก็ไปตื่นเช้าตอนอากาศเย็นๆ <coughs> ในวันนี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันว่า ทำไมตายแล้วไปเป็นเปรต มีคำถามแล้วก็มีคำตอบในคลิปนี้นะ เพราะอะไรคนเราตายแล้วต้องไปเป็นเปรต ก็มีคำถามแล้วก็จะมาพูดมาบรรยายให้ฟัง เช้านี้เช้าของวันที่ 22 นะ 22 ธันวาคม ใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกขณะขณะ <laughs> อายุเพิ่มชีวิตเราสั้นลง อายุมากขึ้นแต่ชีวิตเราสั้นลง ในช่วงระยะชีวิตสั้นลงเนี่ย มันก็จะมีอันเป็นไปนะ เป็นไปในเรื่องของสังขาร ความจำหนึ่ง สัญญาความจำหมายรู้หนึ่ง ก็จะเริ่มเสื่อม เริ่มเสื่อมไป สมองก็เริ่มเสื่อมสมรรถภาพไป หรือร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง อวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะเริ่มเปลี่ยน ก็จะเริ่มเสื่อมไปตามกาล ตามเวลา อายุมากขึ้นก็ชีวิตเราก็สั้นลง นับวันสั้นลงสั้นลง เห็นไหม มันจะมีอะไร มีโยมถามว่าทำไมคนเราตายแล้วต้องไปเป็นเปรต สาเหตุมาจากอะไร ในเช้านี้ก็จะนำมาสื่อความหมายก่อนที่จะไปบิณฑบาตเลี้ยงชีพไปแล้วกันนะ เปติวิสยภูมินั้นนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเปรียบเทียบไว้ว่า เหมือนกับต้นไม้ในพื้นที่อันไม่เสมอ ฟังดีนะ มีใบอ่อนและใบแก่ โปร่งเบา มีร่างเงาอันโปร่ง เป็นสถานที่ที่ไม่น่ารื่นรมย์ เพราะแห้งแล้งเต็มไปด้วยความทรมาน เมื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะประพฤติอกุศลกรรมนำชีวิตของตนไปในทางอกุศลกรรม ผู้นั้นชื่อว่านำตนไปสู่ปฏิปทาทางไปสู่ต้นไม้อันหาความสบายไม่ได้ คือเปตวิทยภูมินั่นเองอย่างแน่นอน ทีนี้มาฟังเรื่องของเหตุที่ทำให้เกิดเป็นเปรต การที่มนุษย์ทั้งหลายจะได้ไปเกิดเป็นเปรตเสวยความทุกข์ทรมาน เพราะความอดอยาก ได้รับความกระหายอย่างแสนสาหัส อันนั้น ใช่ว่าจะไปเกิดเองโดยไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยอะไร การที่มนุษย์ทั้งหลายจะต้องไปเกิดเป็นเปรต มีชีวิตอยู่ในอบายภูมิหลังจากละโลกไปแล้ว อันนี้ก็เพราะว่ามีเหตุปัจจัย มีเหตุมีปัจจัยโยม หรือปฏิปทาอันยังสัตว์ให้ไปถึงเปรตนั้น ได้แก่ อกุศลกรรมบท กล่าวคือความชั่ว ที่ทำไว้ทางกายทางวาจาและใจ เช่นเดียวกับเหตุปัจจัยอันเป็นปฏิปทาให้ไปสู่ นรก ตามที่กล่าวมาแล้วนะ เหมือนกัน ทีนี้แต่เพื่อให้เข้าใจ ได้อย่างง่ายเนี่ยแม่นยำเนี่ย <coughs> จึงขอนำเอากุศล กรรมบทมากล่าว ซ้ำไว้อีกครั้งหนึ่ง ดังต่อไปนี้ว่า <coughs> ขออภัยโยมมันแหดคอหน่อยนะ อกุศลกรรมบท10ประการ เรามาพูดเรื่องกายกรรมก่อน กายกรรมหรือการทำบาปทางกาย ก็มีอยู่3อย่าง คนเราก็คงจะรู้นะคนที่เรียนศึกษาธรรม คืออะไร เอา3อย่างก่อน ในกรรมบท10อย่างก็เอาแค่3อย่างก่อน อกุศลกรรมบทที่มันทำให้เราไป ทำให้จิตเศร้าหมองแล้วทำให้เกิดไปเป็นเปรต <coughs> 1ก็คือการฆ่าสัตว์2ก็คือการลักทรัพย์3ก็คือการประพฤติผิดในกาม ต่อมาก็คือวจีกรรม ไอ้ตัวนั้นกายกรรมนะกายกรรมมี3อย่างวจีกรรมก็จะมี4อย่าง กายกรรม3วจีกรรม3มโนกรรม3เนี่ยที่เราได้ขอเข้ามาอะไรพวกเนี้ย แต่นี่เรามาพูดเรื่องว่าวจีกรรมก่อนวาจาเนี่ย หรือการทำบาปทางวาจาก็มีอยู่สี่อย่าง ก็คือ1พูดเท็จ2พูดส่อเสียด3พูดคำหยาบ4พูดเพ้อเจ้อ นี่คือทางวจีกรรมทางวาจาที่ส่งผลให้เราไปเกิดเป็นเปรตใช่ไหม อาตมาเคยพูดให้ฟังแล้ว ต่อไปก็มโนกรรม หรือการทำบาปทางใจก็มี3อย่างเหมือนกัน 1 โลภอยากได้ของเขา 2 พยาบาทปองร้ายเขา 3 มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากคลองธรรม เนี่ยมโนกรรมเห็นไหม วจีกรรมมโนกรรมกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เห็นไหม ที่เราเคยพูดกัน นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราไปเกิดเป็น เปตวิทยาภูมิ คือเป็นเปรต เมื่อผู้ใดประพฤติอกุศลกรรมมาบท10ประการนี้ ผู้นั้นชื่อว่านำตนเดินไปตามปฏิปทาทางไปสู่โลกของเปรตแล้วใช่ไหม และเมื่อเขาขาดใจตายไปจากโลกมนุษย์นี้หากว่า กุศลกรรมนั้น สามารถนำเขาไปสู่นิรยภูมิ คือโลกนรกได้เขาก็จะต้องไปเสวยทุกข์โทษอยู่ในนรกก่อน พอสิ้นกรรมพ้นจากนรกแล้วเนี่ย <coughs> เศษบาปยังมี จึงจะไปเกิดเป็นเปรตต่อไปภายหลังต่อไปในภายหลัง อันนี้คือจำพวกหนึ่งนะโยม <coughs> ขออภัย อันนี้คือจำพวกหนึ่ง อีกจำพวกหนึ่งนั้น มีกุศลกรรมบางเบา ไม่ถึงขั้นที่จะต้องตกนรกก็ได้ ไม่ต้องไปผ่านแดนนรก แต่จะตรงไปเกิดในโลกเปรตเลยทันทีเห็นไหมไม่ต้องผ่านนรก อีกประเภทหนึ่งนะ ซึ่งในกรณีหลังนี้มี ข้อที่ควรจะทราบดังต่อไปนี้ว่า เมื่อมนุษย์ผู้มีจิตไม่บริสุทธิ์ประพฤติอกุศลกรรมบททั้งหลายซึ่งเป็นการนำตนให้เดินทาง ให้เดินไปตามปฏิปทาทางไปสู่ เปติวิสัยแล้ว ในขณะที่จะขาดใจตายจากมนุษย์ไปผุดเกิดเป็นเปรตนั้น ย่อมจะมีเหตุการณ์อันแสดงว่าตนจะ ได้ไปเกิดเป็นเปรตแน่ๆคือคตินิมิต ซึ่งบ่งบอกถึงคติแห่งโลกเปรตที่ตนจะต้องไปเกิด เช่นอะไรโยมเช่น บางทีให้เห็นเป็นหุบเขาหรือถ้ำ อันมืดมิด เป็นสถานที่ เงียบวิเวกวังเวงอ่ะ แล้วก็ปลอดเปลี่ยว บางทีให้เห็นเป็นแกบและข้าวลีบมากมาย ให้รู้สึกหิวโหยกระหาย หิวอาหารแล้วก็กระหายน้ำเป็นกำลัง บางทีให้ เห็นเป็นน้ำเลือด น้ำโคลน ที่น่ารังเกียจสะอิดสะเอียนเป็นยิ่งนัก แล้วก็ให้ เห็นเป็นว่าตนได้ดื่มน้ำกิน น้ำโคลนนั้นนะน้ำที่ไม่สะอาดนะเป็นอาหาร ภาพเหล่านี้ก็มาปรากฏให้เห็นอย่างชัด จน ชัดเจนแจ่มใสในมโนทวารคือทางใจ จิตยึดเหนี่ยวไว้เป็นอารมณ์เมื่อดับจิตตาย ลงไปในขณะนั้นก็น้อม นำไปเกิดในทุคติภูมิ ไปเกิดในทุคติภูมิก็คือเกิดเป็นเปรตต้องเสวยทุกขเวทนาสมควรแก่กรรมชั่วดีที่ตนทำไว้ เพราะคตินิมิตเหล่านี้เป็นเครื่องชี้ให้รู้ว่าเขาผู้นั้นจะต้องไปเกิดเป็นเปรตอย่างแน่นอน และเมื่อเขาได้ไปเกิดเป็นเปรตแล้วเป็นอันแสดงว่าบัดนี้ เขาผู้ประพฤติ อกุศลกรรมซึ่งนำตนไป ตามปฏิปทาทางไปสู่เปรตอสุรกาย ได้บรรลุถึงถิ่นที่ต้องไปอย่าง เที่ยงแท้แล้ว เปตวิสัยภูมินั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเปรียบเทียบไปว่า เหมือนกับต้นไม้พื้นที่อันไม่เสมอ มีใบอ่อนและใบแก่โปร่ง เบามีร่มเงาอันโปร่ง เป็นสถานที่ที่ไม่น่ารื่นรมเพราะแห้งแล้งเต็มไปด้วยความทรมานเมื่อบุคคล ใครใครคนหนึ่งประพฤติ อกุศลกรรมก็จะนำชีวิตของตนไปในทางอกุศลกรรม ผู้นั้นชื่อว่านำตนไปสู่ปฏิปทาทางไปสู่ต้นไม้อันหาความสุขสบายไม่ได้ ก็คือเปติ วิทยาภูมินั้นอย่างแน่นอน หากลองย้อนกลับมานึกถึงตัวเราบ้างเราท่านทั้งหลายผู้มีโชคดีเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาในชาตินี้เมื่อได้รับฟังคำชี้แจงคำบอก เล่าจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระวิญญาณอภิเศษ สุดของเราเช่นนี้แล้ว การที่จะงมงายประพฤติอกุศลกรรมอันเป็น บาปหยาบช้าลามกทั้งหลาย ไปด้วยความดื้อรั้นเพราะความนาจแห่งทิฏฐิมานะ ไม่เชื่อมั่นในคำของพระพุทธองค์แล้วเดินทาง เซซังไปสู่ดินแดนแห่งต้นไม้แห่งโคลน ที่มีแต่ความแห้งแล้งทรมานคือแดนเปรตอสุรกายนั้นย่อมเป็นการไม่สมควร ดังนั้นควรนำตนหลีกออกจากทางอันชั่วช้าเร็วทรามนั้นเสียโดยรวดเร็วก่อนที่เราจะ ลาจากโลกนี้ หลังจากที่เราได้ศึกษาเรื่องเปรตกันไปแล้วนั้นในตอนต่อไปก็จะนำเสนอในเรื่อง อสุรกายภูมิ มีลักษณะคล้ายคลึงกับเปรตมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตาม ในตอนต่อไป ขอเจริญพร